โอ้โหตดอีกต่างหาก
Oh, hell no!
โอ้ โห น้ำเงินเหลือง ต่อไป แดง
ก็สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับผม
วันนี้น้องแกก็จะมา
อืม
เล่นเกมนะคะ
ใช่
นี่เกมนี้
เล่นเกมอะไรครับออร์แกน
เป็นเกมทดสอบความฉลาดไหวพริบของเราค่ะ
อ๋อ ก็คือ Intelligent Game
Intelligent Game ค่ะ
อันนี้มันตั้งแต่
อุ้ยเจ็บ
3อุ้ยโทษโทษ
ทับนิ้ว
โทษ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  โอเค ไม่เป็นไร เอ้ยมันตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปไม่ใช่เหรอ
3 ขวบขึ้นไป
เล่นได้กี่คนเนี่ยอันเนี้ย
4 คนค่ะดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วนะ
4 คนเนาะแต่นี่เราคนไม่พอเราก็เล่นแค่ 2พอ
แล้วก็ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้มันมีอะไรบ้างไอ้ตัวเนี้ยเกมแบบเนี้ยก็คือวิธีการเล่นมันคือยังไง
ก็มันจะมีฐานพวกนี้ค่ะ
อ๋อฐานวงกลมฐานโดนัทเนาะวางซ้อนๆกันแล้วก็จะมีตัว
ค่ะ วางซ้อนๆกันเป็น 10 ฐานค่ะ แล้วก็จะมีตัว
ตัวตุ๊กตุ่นนะเนาะ
ตุ่นตุ๊กตุ่น
สี สีสีสี
สีหลากสีค่ะ แล้วก็สีฟ้า สีเขียวสีแดง
จะวางซ้อนกันเป็นชั้นๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไงคือเราก็ทอยลูกเต๋า
แล้วก็สีเหลืองใช่ แล้วก็ทอยลูกเต๋าใครได้สีนั้นก็ต้องคีบสีนั้นนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มเล่นกันไหมโอเค
จะรู้เรื่องมันไหมเนี่ย
แกะด้านนี้นะคะ อาจจะแกะยากหน่อยนะคะ จะมีคำว่า Intelligent Game ไอ้นี่อะไรคะ แถมถุงมาด้วยค่ะ
นะ
อันนี้อะไรแถมถุงมาด้วยค่ะ
ถุงใส่ของไง
ถุงสีเขียวด้วย
นี่ครับอันนี้เป็น
นี่เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วนี่ก็เป็นตุ๊กตุ่นนะคะว้าว
นะฮะ โดนัท มีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย
ไหลไหล อันนี้ 10 ชั้นค่ะ
1 2 3 10 ชั้น 10 ชั้นจริงด้วย
แล้วก็มี ลูกเต๋า
นะ
มีที่คีบหนูขอเลือกสีแดงนะ
แล้วงี้เอางี้ดีกว่าแล้วถ้าเล่นกันเฉยๆเงี้ยมันก็ดูธรรมดาไปเนาะเราถ้าใครแพ้ใครดึงล้มเนี่ยเอาเป็นว่าแต่งหน้าไหมล่ะ
งั้น แต่งหน้ากันเลยค่ะใช่
ใครแพ้โดนแต่งหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ไป
มาเรียงได้เลยใครแพ้โดนแต่งหน้า เดี๋ยวป้าจะแต่งให้ออร์แกนเป็นลิซ่าแบ็คเพิร์งเลยคอยดูนะ
เย้ หนูก็เหมือนเดิมจะแต่งให้ฟ้าเหมือนคลิปที่แล้ว EP ที่3อะ ใช่
นะ
มาแล้วมาช่วยกันต่อกันนะคะ
ก่อนอื่นโอ้ นี่นะครับมันก็จะเป็นตัว รองฐานแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับแล้วก็คีบทีละอันนะครับ
เดี๋ยวก่อน เราจะวาง
เนี่ยก็เหมือนเป็นเกมนะเป็นเกมคล้ายๆไม้ที่ต่อเป็นท่อๆแล้วก็ถอยลูกเต๋าแล้วก็ดึง เลขนั้นออกคล้ายๆกัน
2,000 years later.
วาง ปึ๊บแล้วก็เอาเนี่ยครับอันนี้เป็นไม้คีบนะครับ
ใช่ค่ะไม้คีบสีนะคะถ้าใครได้สองสีคนนั้นต้องหยิบมาซ้อนกันค่ะ
นี่ก็จะเป็นลูกเต๋า
อาป้า ให้หนูเริ่ม
มีหลากสีละทอย
อาป้าขาอาป้าให้หนูเริ่มก่อนอาป้าขาอาป้าให้หนูเริ่มก่อนทำไม
ดูแล้วทอยอ่ะ
ทอย
เออ อ้าวโดนเลยสองอัน
นี่ <laughs> ซ้อน
อีกสองอันเลยนะ เออยากเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ ตาฟ้า
โอเค สีฟ้าอ่ะ
สีฟ้านะครับ
สีฟ้า ง่ายกัน
สีฟ้า เอา หยิบสุ่มสี่สุ่มห้าล่วงนะครับ หยิบสุ่มสี่สุ่มห้าล่วงนะครับไป โดนเลยหนึ่ง
ก็ได้
ทำตึกเขาพังเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มา ชุดแต่งหน้าอยู่ไหน แต่เขาแต่งให้มา เอาสไตล์ไหน
เอาสไตล์
สไตล์ลิงบาบูนเนี่ยเหรอ
ไม่เอาค่ะเอาสไตล์บาร์บี้ค่ะ
นะ
1 hour later.
จะหนวดเลย
เอาสไตล์นี้แล้วกันนะครับ
ไม่เอาสิ หนวดอ่ะ
ไม่ได้หนวด อันนี้เขาไม่ทาอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยว
ทาตาป้าเขาทางหาตาป้าเขาทางหาตาเอ้ยทางหาตา
อันนี้ทาตา เหรอ ทาหาตาอ่ะบอกป้าละบอกป้าแล้วกันนะ
หาง
มานี่มาต่อมา แกไม่อยู่นิ่งเลยอ่ะ โอเค พอละไอมา แพ้ค่อยแต่งเติม
เด็กเลย
เอามาเริ่ม
ไม่การเป็นเด็กมาจู
แล้วชู
Let's go
มา
โอเค
ให้เกียรติเริ่มก่อนเลยอะ อะไรอย่าเพิ่ง
โอเค
น้ำเงินเหลือง
ปากเลย เหลือง
โอเคเขียวแดง
เดินเหมือนหนูเลย
เขียวแดง แดงแล้วก็เขียว เอ้ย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 อะไรวะ อะไรวะอ่ะ
พี่แฟนมาถึงจัด ปลาปะปาปะปลาปะปลาปะปลาปลูปรี
เขียวแดงเช่นกัน
ปรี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 ปลูปลาปะปลา
เอาแดงอันนี้ออกก่อนแล้วกันเอ้ยแพ้แล้ว
หล่นง่ายจังวะ ฟ้าอ่ะแต่งสไตล์ไหนเนี่ยอันเนี้ย
สไตล์หนูฮะเนี่ย
สไตล์แกเลย
ใช่เอาเราจะได้เป็นเพื่อนซีกัน
โอ้มาได้เลย
ลูกพอลูก แล้วก็เพิ่มขีดตรงนี้ได้ เหมือนกันเลยโอ้ยจะผิดแล้ว ก็
อะไรแต่งไปสามใบเลยโอ้โห อะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ
โอเคเสร็จแล้ว
ว่า
ดูดิ
Oh, hell no! มาต่อมาอีกตาสุดท้ายแล้วเนี่ย ถือว่าเจ้าๆนะ
มีพ่อพอลูก
ว่า มาเริ่ม มา
นี่ก็คือ
เล่าที่
รอย
ไฟ
ปารู
ฟ้าเริ่มก่อนมั่ง
ปา
สีฟ้า
ปลาปลาปลา ปลา
แดงเขียวแดงเขียว
อยู่ ภาพเหลืองป้าต้องคีบรีบป้าหนูว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่าถ้าฟ้าเหลืองอ่ะหาป้า
ฟ้าเหลือง เดี๋ยว
เอาเหลืองคีบป้าก็เอาฟ้าคีบ
ต่อ
ถ้าใครชนะได้รับผ้าสีเขียว
สีฟ้า
ถ้าใครชนะได้รับผ้าสีเขียวนะคะป้า
ไม่อยากได้เลยเนี่ย สีฟ้ามา โอ้โหตดอีกต่างหาก โอ้โห น้ำเงินเหลือง ฟืบ ต่อไป แดง
เนี่ยป้าหนูยังไม่ทันได้
ออกแกนแหละ
ป้าหนูไม่ทันได้หยิบเลยนะป้า
เพราะว่าเอาแกแต่ดึงมาฝั่งเดียวไง
อะไร
ดึงแต่ฝั่งเดียวอ่ะ
ป้าก็เป็นอย่างนี้
โดนออแกนอ่ะ
โอ๊ย
โดนเลย
แต่ว่าจริงๆมันก็ยังไม่ทันได้ดึงเลยนะ ก้วนเองอ่ะ
โอ้ใช่
ก็มันขยื่นโต๊ะน่ะ ทำมาถือว่าแพ้แล้ว
หนูยังไม่เดินเลย
ครบปะเนี่ยเอามาแต่งหน้ามา
ฮ่าฮ่า
นะ
ไม่นะไม่ได้ทำซะหน่อย
นั่นแหละ แล้วมันหล่นตาแกนพอดีอ่ะ
ไม่เอาไฟหรือปะ
ฮะ
ฟ้าสีดำอีกแล้วหนูไม่ชอบฟ้าสีดำ เอาไม่เอา
แต่งหน้าสไตล์นอนน้อย หนวดซิลิพิโตซีฟูหน่อย
เออไม่เอา
รู้จักฮิตเลอร์ไหมอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยเขาจะไว้หนวดอย่างเงี้ย ที่เขา เป็นผู้นำนาซีอ่ะ หันมาดูดิหันมามองกล้องนี่ มาต่อเติม มา
ต่อเติมอะไรคะ
ต่อเติมหน้าหน่อยมา เพิ่มสีหน่อยความเพิ่มความเป็นสาวหน่อย เพิ่มให้หน้ามันมีมิติขึ้น เสร็จแล้ว เป็นไงสวยงามไหม
โอ้ป้าหนัก
พังแล้วมั้งน่ะ
เลยอ่ะ หน้าหนูดำเป็นมูโดบาเลยเว้ยจะเป็นอะไรเนี่ย ลิงเลยตัง
อะไรเนี่ยเป็นบ้าไปแล้ว มา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะวันนี้น้องเกลจีบีด้วยผมก็ต้องขอตัวลาไปกันนะคะ
โอเค